This is the Maximum Partners Podcast, transforming people's lives.
ธุรกิจติดปีก by Anan Nattharungsri สวัสดีครับ ท่านผู้ประกอบการแล้วก็ทีมหัวหน้าทุกคนนะครับ กลับมาอีกครั้งกับธุรกิจติดปีก by Anan Nattharungsri นะครับ รอบนี้เป็น อี พี หก แล้วนะครับ ก็เป็นหัวข้อที่เราจะเข้ามา sharing แล้วก็แบ่งปันประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องการบริหารจัดการธุรกิจนะครับ ก็ เหมาะสมกับคนที่เป็นเจ้าของกิจการแล้วก็ทีมหัวหน้าทุกคนเลยนะครับ ที่จะได้มาเรียนรู้ร่วมกันจากประสบการณ์จริงของผมเองในการที่เข้าไป อาสอน ทีมผู้นำแล้วก็สอนเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจต่างๆนะครับ หัวข้อหัวข้อนี้ผมอยากจะพูดเกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนแปลง โดยเฉพาะ คนที่เป็นผู้นำนะครับ เพราะว่าวันนี้ ผู้นำเรา จะต้องเป็นคนที่จะจะต้องเป็นคนที่จะเปลี่ยนแปลงเป็นคนแรกๆนะครับ คำถามคือทำไมเราจะต้องเปลี่ยนแปลงบ่อยๆ หรือว่าทำไมเราจะต้องเปลี่ยนแปลงไปตามโลกล่ะครับ เพราะว่าโลกใบนี้มันหมุนค่อนข้างจะเร็วนะครับ ถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ เรายังยึดติดอะไรเดิมๆอยู่ มันไม่ใช่แค่ว่าเราจะยืนอยู่กับที่นะครับ แต่จะกลายเป็นว่าเราจะล้าหลังไปด้วยครับ เคสเคสนี้ผม ได้เข้าไป หารือแล้วก็ได้เข้าไปสอนเกี่ยวกับธุรกิจบริการธุรกิจหนึ่งนะครับ ก็เป็นธุรกิจที่ค่อนข้างจะใหญ่นะครับสำหรับใครที่เป็นธุรกิจบริการเนี่ยผมว่าวันนี้ น่าจะได้ไอเดียแล้วก็ได้ความรู้ต่างๆในการที่เอาเข้าไปเปลี่ยนแปลงองค์กรเนาะ โอเค ธุรกิจที่ผมพูดเนี่ยเขาเป็นธุรกิจบริการที่เปิดกิจการมาแล้วกว่า ยี่สิบ ปีเลยละครับ ก็มีความยิ่งใหญ่แล้วก็มีความเติบโตในสมัยก่อนค่อนข้างจะเยอะนะครับ ยอดขายสมัยก่อนเนี่ยกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับ แต่ปัจจุบันเมื่ออะไรต่างๆมันเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างจะเยอะ แล้วคนข้างในเราไม่ได้เปลี่ยนแปลงเนี่ยมันเลยทำให้ จากเดิมที่มียอดขายที่ผมบอกประมาณร้อยกว่าล้านเนี่ยตอนนี้ยอดขายมันตกเหลือไม่ถึงครึ่งเลยนะครับ สถานการณ์บริษัทเนี่ย ไม่สู้ดีมากนักนะครับ ทีนี้เราเริ่มกลับมาวิเคราะห์ว่าทำไมธุรกิจบริการ ธุรกิจนี้เนี่ย จากเดิมที่มี ลูกค้าเข้ามาใช้บริการเนี่ยค่อนข้างจะเยอะแล้วทำไมเกิดอะไรเกิดขึ้นทำไมถึงทำให้มีการ อายอดขายแล้วก็รายได้มันลดลงมาขนาดนั้น จริงๆสิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือว่า เวลาที่ยอดขายของบริษัททุกๆบริษัทเวลาที่มันจะลดเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมันจะไม่ได้ลดลงมาแบบฮวบฮาบแต่ว่ามันจะค่อยๆลดลงมาอย่างต่อเนื่อง เพียงแต่ว่าวันนี้ ถ้าเราไม่มีเครื่องมือชี้วัดที่ดีในการที่จะ indicator หรือว่าในการที่จะตรวจสอบว่าอ่ามันลดลงแล้วเนี่ยมันจะทำให้เราแบบ ไม่รู้ตัวเลยอะครับไม่รู้ตัวว่าเฮ้ยทำไมมันเกิดขึ้นเมื่อไหร่หรือว่ามันเกิดขึ้นมานานสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือในองค์กรองค์กรนี้ ตัวเลขชี้วัดต่างๆเนี่ยแทบจะไม่มีเลยพอตัวเลขชี้วัดต่างๆมันไม่มีเนี่ยมันเลยทำให้คนที่เป็นผู้บริหารหรือแม้กระทั่งทีมผู้นำเนี่ย เขาไม่รู้ว่าตอนนี้สถานการณ์นะมันเริ่มแย่ลงแย่ลงเรื่อยๆเนาะ สิ่งที่สองที่ผมเห็นแล้วผมก็วิเคราะห์เนี่ย ก็คือว่าพนักงานที่อยู่ข้างในองค์กรเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเป็นพนักงานที่ค่อนข้างจะรักองค์กรถามว่าดีไหมดีครับแต่ว่าสิ่งที่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเมื่อพนักงานอยู่ในองค์กรนานจนเกินไปอะครับประมาณเกือบยี่สิบปีในแต่ละคนเนาะ แล้วเขายังทำอะไรเหมือนเหมือนเดิมยังไม่มีการเปลี่ยนแปลง ถือยังยึดถืออดีตอันรุ่งเรืองอดีตอันที่เคยหวานชื่นเนี่ยยังทำอะไรเหมือนเหมือนเดิมอยู่แล้วไม่ยอมเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆเนี่ยมันเลยทำให้ อ่าพอโลกมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วเขายังยึดอยู่ที่จุดจุดเดิมเนี่ย มันทำให้ อ่าการบริการหรือว่าการดูแลลูกค้าเนี่ย ของบริษัทอื่นๆหรือคู่แข่งอื่นเขาเปลี่ยนวิธีการเขาเปลี่ยนกระบวนการเขาเปลี่ยนเทคโนโลยีไปถึงไหนต่อไหนละ แต่ยังใช้แต่บริษัทนี้ก็ยังใช้แบบเดิมๆอยู่ ซึ่งมัน ในมันไม่ได้มีอะไรที่จะบอกว่า วิธีการหรือกลยุทธ์ในแบบเดิมเนี่ย มันยังใช้ได้ดีอยู่ เพราะว่า ถ้าวันนี้กลยุทธ์แบบเดิม ยังทำแบบเดิมแต่ยอดขายยังเติบโตอยู่ผมมองว่ามันยังโอเค แต่ว่าถ้าวันนี้กลยุทธ์แบบเดิมแต่รายได้ของเราลดลงเนี่ยสิ่งที่คนที่เป็นผู้นำจะต้องเริ่มพึงสังวรแล้วว่าวันนี้ไอ้กลยุทธ์แบบเดิมเนี่ยมันน่าจะเริ่มใช้ไม่ได้แล้วนะครับ เพราะงั้นเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือถ้าเราเริ่ม เห็นว่ากลยุทธ์แบบเดิมเนี่ยมันใช้ไม่ได้ สิ่งที่คนที่เป็นผู้นำเนี่ยจะต้องเริ่มกลับมาคิดและก็ต้องเริ่มกลับมาไตร่ตรองนะครับว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงนะครับ นั่นคือ สิ่งที่สองที่ผมเห็นในองค์กรองค์กรนี้นะครับ สิ่งที่สามที่ผมเห็นในองค์กรองค์กรนี้ก็คือว่า มันเป็นดาบสองคม ก็คือคนที่เป็นผู้นำและเป็นผู้บริหารเนี่ยมีความใจดีมาก ทำไมผมถึงบอกว่าเป็นดาบสองคม การที่การที่คนที่เป็นเจ้าของหรือว่าคนที่เป็นผู้บริหารเนี่ยมีความใจดี ผมว่าโอเค ในแง่ถึงข้อดีเนาะมันเลยเป็นตัวที่สะท้อนตัวหนึ่งที่เห็นว่าพนักงานส่วนใหญ่เนี่ยแทบจะไม่มีการ turnover เลยแล้วไม่มีการลาออกเลยเพราะรักเจ้านายมากๆผมก็เลยถามว่าแล้ว ความใจดีเนี่ยมันมี มันมีข้อดีอะไร ซึ่งพนักงานตอบออกมาเนี่ยแทบจะเซอร์ไพรส์เลยนะครับก็คือว่าเวลาที่เขาทำผิดเนี่ยเขาจะได้รับโอกาส ในการให้เขาแก้ไขตัวอย่าง unlimited ครับ unlimited คือไม่มี limit เลยในมุมของผมเนี่ยผมมองผมกลับมองคนละแง่คนละมุมกับทาง พนักงานที่เขาพูดเรื่องนี้นะครับผมกลับมองว่าการที่ผู้บริหารใจดีแล้วก็ให้โอกาสในการที่จะ ให้พนักงานในการที่จะปรับปรุงตัวหรือแก้ไขเนี่ยโดยไม่มี limit เนี่ย มันทำให้องค์กรเนี่ยถอยหลังเข้าคลองแล้วก็ทำให้ พนักงานเนี่ย ไม่เกิดการ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะยอมรับในการเปลี่ยนแปลงอ่ะเพราะเพราะสิ่งที่เขาคิดอยู่ในหัวสมองคือไม่เป็นไรเดี๋ยวทำผิดก็ให้อภัยทำผิดก็ให้อภัยสุดท้าย มันจะเป็นอัตโนมัตินะครับที่เขาจะไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลยครับ โอเค เพราะงั้นเนี่ย เรามาเรามาวิเคราะห์บริษัทนี้กันนะครับก็คือเรื่องแรกก่อนที่ผมบอกคือว่าวันนี้ องค์กรเป็นองค์กรเก่า พนักงานก็เป็นพนักงานที่เก่า แล้วก็ไม่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเจ้าของเป็นเจ้าของที่ใจดีมากๆแล้วก็ให้อภัยแล้วก็ให้โอกาสพนักงานนะครับ ซึ่งสิ่งที่เราพูดทั้งหมดเนี่ยมันทำให้ เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้องค์กรองค์กรเนี่ยเริ่มถอยหลังเข้าคลองรวมถึงสิ่งที่ผมบอกก็คือตัวเลขชี้วัดต่างๆที่มันไม่มีการวัดผลที่มัน ชัดเจนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของใครที่ประสบปัญหาในลักษณะที่คล้ายคลึงกับบริษัทนี้นะครับคล้ายคลึงกับบริษัทนี้ ผมแนะนำว่าวันนี้คุณเองในฐานะ คนที่เป็นผู้นำครับ สิ่งแรกก่อนเลย คุณน่ะจะต้องกล้าเป็นจุดยืนในการเปลี่ยนแปลงครับ เพราะวันนี้คุณเป็นผู้บริหาร คุณเป็นเจ้าของกิจการ หรือแม้กระทั่งหลายๆคนที่ฟังอ่าพอดแคสต์พอดแคสต์เนี้ยแล้วคุณเป็นผู้นำองค์กรเนี่ย สิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องทำคือคุณจะต้องเป็นจุดยืนในการที่จะเปลี่ยนแปลงองค์กรครับ เพราะว่าอะไร ถ้าวันนี้ คุณลองจินตนาการดูถ้าผู้นำไม่สตรองแล้วก็ไม่กล้าที่จะ ยกธงขึ้นมาแล้วบอกว่าเราต้องมุ่งไปข้างหน้าแล้วเราต้องเปลี่ยนแปลงเนี่ย สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือผู้ตามเนี่ย แน่นอนแหละผู้ตามเขาก็จะ รอเรา เมื่อผู้นำไม่เปลี่ยนคุณก็อย่าคาดหวังว่าผู้ตามจะเปลี่ยนครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งสิ่งแรกที่ผมแนะนำคือถ้าองค์กรของคุณเป็นองค์กรอย่างนี้คนที่เป็นผู้นำคุณต้องกล้าตัดสินใจที่จะออกมาจากจุดนั้น เพราะว่าคุณเห็นอยู่แล้วว่าถ้าวันนี้เราไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลยสุดท้ายผมบอกได้เลยปิดกิจการครับแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับไม่ว่าอดีตคุณจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนครับคุณลองสังเกตดูสิครับว่า อ่าทำไม อ่าโกดัก ถึงไปต่อไม่ได้ทำไมโนเกียถึงไปต่อไม่ได้ทั้งๆที่ สมัยก่อนเนี่ยทุกคนจะคิดว่าเฮ้ยสองบริษัทยักษ์ใหญ่ที่ผมพูดชื่อไปเมื่อกี้เนี่ยมันไม่มีทางล้มแต่มันกลับกลายว่าตอนนี้เขาไม่แทบหายไปจากตจากตลาดไปเลยแล้วก็ ถึงแม้จะพยายามกระเสือกกระสนมาทำตอนนี้เนาะไม่ว่าจะเป็นโกดักพยายามจะมาทำกล้องดิจิตอลแต่อยู่ล้าแล้วอะคนอื่นเขาไปถึงไหนต่อไหนแล้ว หรือแม้กระทั่งโนเกียเนี่ยพยายามจะเอานโยบายเดิมมาชูไอโนเกียสามสามหนึ่งศูนย์เนี่ยผมว่ามัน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 เอาแล้วอ่ะมันไม่มีใครใช้แล้วอ่ะคนรุ่นที่เคยใช้โนเกียสามสามหนึ่งศูนย์เนี่ยเขาก็ซื้อมาขำๆอ่ะคุณมันมันไม่ทันแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะ เตือนคนที่เป็นเจ้าของกิจการแล้วก็เป็นผู้นำทั้งหมดนะครับถ้าวันนี้คุณเห็นทรายอะไรบางสิ่งบางอย่างในองค์กรของคุณเนี่ยที่มันเริ่มไปไม่ได้เนี่ยคุณต้องกล้าที่จะเปลี่ยนแปลง ถ้าคุณเป็นจุดยืนแล้วคุณยืนยันว่าทุกคนต้องเปลี่ยนทุกคนต้องเปลี่ยนเขาจะเปลี่ยนครับแต่ถ้าวันนี้คุณอ่อนแอแล้วคุณก็รู้สึกว่าเอ๊ะเปลี่ยนดีไม่เปลี่ยนดีพี่นันเปลี่ยนดีไม่เปลี่ยนดีซ้ายขวาซ้ายขวาอย่างเงี้ยผมบอกได้เลยคุณเตรียมเจ๊งได้เลยครับ นะเรื่องแรกคือเรื่องที่หนึ่งนะครับ เรื่องที่สอง อย่างที่บอกคือคุณต้องมีเครื่องมือชี้วัดที่ดี มีเครื่องมือชี้วัดที่ดีที่จะรู้ว่าตอนนี้สถานการณ์ของแต่ละแผนกแต่ละทีมมันเป็นยังไง มีความเสียหายไหม มีความมีการ complain ของลูกค้าไหม นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมอยากบอกคือ พอผมเริ่มถามเจาะลึกเข้ามาใน detail คุณเชื่อไหมว่าวันนี้บริษัทบริษัทนี้มีการ complain จากลูกค้าค่อนข้างจะเยอะในทุกๆสัปดาห์กว่า ยี่สิบ ครั้ง แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือทีมหัวหน้า ไม่มีใครใส่ใจอะไรเลย ไม่มีใคร caring ที่จะลุกขึ้นมายืนขึ้นมาในการที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่าง เพื่อที่จะ แก้ไขปัญหานี้ ซึ่งมันก็โทษใครไม่ได้ เพราะว่ามันคือวัฒนธรรมหรือ culture ของบริษัทนี้ที่ผู้บริหารก็จะใจดีมากๆ กลัวว่า ด่าลูกน้องแล้วว่าลูกน้องแล้วลูกน้องจะออก แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ คุณไม่แคร์ลูกค้าของคุณเลยอ่ะคุณแคร์ลูกน้องคุณแต่คุณไม่แคร์ลูกค้าเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือลูกค้าก็หายหมดอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สิ่งที่คนที่เป็น เจ้าของกิจการหรือว่าทีมผู้นำอ่ะอาจจะต้องเริ่มกลับมาเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่างนะครับ ในการที่จะเริ่มเก็บข้อมูลเรื่องชี้วัดต่างๆ แล้วเก็บแบบจริงจังนะ แล้วก็เอาเรื่องพวกนี้ขึ้นมาคุยในที่ประชุมเพื่อหาวิธีการแก้ไขนะครับ เรื่องที่สามนะครับ ในมุมมองของผมคือ หลังจากที่คุณ กล้าที่จะเปลี่ยนแปลง คุณมีตัวเลขชี้วัดต่างๆที่ดีนะ สิ่งที่คนที่เป็นผู้นำเนี่ยอาจจะต้องทำคือวันนี้ คนที่อยู่กับเรามานานๆ ในมุมของผมเป็นคนที่ดี และเราต้องรักษาไว้ แต่สิ่งที่เราจะต้องทำคือเราต้องเพิ่มประสบการณ์ ความรู้หรือพาเขาออกไปดูโลกบ้างอะหรือไม่งั้นก็เอาคนที่เป็นที่ปรึกษาใหม่ๆเข้าไปสอนบ้างอะ เพราะว่าถ้าใช้ in-house training เนี่ยการอบรมมันก็เป็นไอเดียเดิมๆเหมือนเหมือนเดิมอ่ะมันก็ไม่เปลี่ยนแปลงอะไรใช่ไหมเพราะงั้นเนี่ยสิ่งที่คุณจะต้องทำคือคุณจะต้องเอาทีมคุณออกไปดูงาน ผมชื่นชมบางบริษัทนะที่ผมเข้าไปเนี่ย คุณเชื่อไหมว่าเวลาที่เขาได้ reward อะไรออกมาเนี่ย เขาอะยอมเสียสละนะเจ้าของกิจการเนี่ยผมไม่อยากอยากจะชื่นชมบริษัทนี้มากอขอพูดชื่ออะไรก็แล้วกัน เป็น เจ้าของบริษัท ชื่อพี่รักบริษัทเรียลโมโตเขาได้รางวัล award ต่างๆมานะ ไปอิตาลีเอ่ยไปอะไรเอ่ยต่างๆนานานะเชื่อไหมว่าพี่เขาอ่ะ แทนที่พี่เขาจะไปเองเนี่ยแต่พี่เขาเสียสละให้หัวหน้างานเขาไปเนี่ยมันทำให้ มันได้มันได้สองสามส่วนเนาะมันได้ใจลูกน้องด้วยแล้วก็ลูกน้องได้ไปเปิดหูเปิดตาแล้วเพื่อที่ได้เอาประสบการณ์พวกนั้นเอามาพัฒนาองค์กรของคุณจะได้ไม่เก่าไม่เอาอะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ผมอยากจะให้พวกเราให้หัวหน้างานหลายๆท่านเนี่ยที่ไม่เคย จะเอาพนักงานออกไปอบรมข้างนอกหรือไปดูงานข้างนอกเลยอ่ะ ให้ให้เอา หัวหน้างานแล้วก็ให้ทีมงานได้ไปเปิดหูเปิดตาเหมือนเหมือนบริษัทพี่รักที่ผมพูดนะครับ มันจะดีมากๆนะครับมันจะทำให้ทีมงานของเราเองเนี่ยได้มีไอเดียใหม่ๆได้เปิดหูเปิดตาใหม่ๆแล้วสุดท้ายท้ายสุดเขาจะเอากลับมาพัฒนาองค์กรของคุณละครับ นะผมฝากไว้สามเรื่องนะครับผมฝากไว้สามเรื่องก่อนจบนะครับ ก็คือเรื่องแรกคนที่เป็นเจ้าของกิจการคุณต้องกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงคุณต้องเป็นจุดยืนในการที่จะเปลี่ยนแปลงองค์กรเรื่องที่สองคือวันนี้คุณจะต้องมีเรื่องตัวเลขชี้วัดต่างๆที่มันมีความชัดเจนนะครับส่วนเรื่องที่สามเนี่ยคุณควรเพิ่ม knowledge ควรพาเขาออกไปดูโลกภายนอกบ้างว่าโลกภายนอกเขาทำยังไงเพื่อที่จะทำให้ทีมงานคุณได้เอากลับมาพัฒนาองค์กรนะครับก็วันนี้ผมฝากไว้ประมาณนี้เนาะสำหรับทุกท่านเนี่ยที่บริหารธุรกิจก็ผมเองก็ยังเป็นจุดยืนอยู่ทีมโค้ชของธุรกิจติดปีกก็ยังเป็นจุดยืนอยู่นะครับว่าอยากให้ทุกท่านเนี่ยได้พัฒนาแล้วก็เติบโตเพื่อทำให้ประเทศไทยของเราอะครับได้มีเศรษฐกิจที่แข็งแรงนะครับแล้วเจอกันอีกครั้งนะครับกับธุรกิจติดปีกบาย Anan Nattharungsri นะครับวันนี้ก็ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
This is the Maximum Partners Podcast, transforming people's lives.